สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ช่วง จุดปูรณมีนะคะ หรือช่วงวันปูรณมีเพ็ญนะคะ เป็นช่วงของวันที่ย่างเขาเรียกว่าย่างเข้าวันที่14นะคะ ตั้งแต่วันที่13ก็คือเป็นวันจันทร์ซ้อนจันทร์ละนะคะ ใครที่อยากจะกราบไหว้บูชาขอพรนะคะ สวดมนต์สวดบทเทวดาพระจันทร์อย่างเงี้ยนะคะกราบไหว้บูชาขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอโชค ขอปาฏิหาริย์ขอความสำเร็จ ขอโชคลาภได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ดาวจันทร์นะคะ ดาวจันทร์มาจากภพอริ ดาวจันทร์มาจะมาสถิตภพปุตตะนะคะ ไปเล็งอะไรคะ ไปเล็งลาภะซึ่งมีดาวอาทิตย์มาเล็งกันนะคะเขาเรียกว่าจุดบูรณมีเกิดขึ้น นะคะ ช่วงนี้ของชาวราศีกุมนะคะ มองได้ทั้งมุมดีและก็มุมเสียด้วยเช่นกันนะคะ เอามุมดีๆนะคะ มุมดีๆก็คุณกำลังจะมีโอกาสที่ดีมากๆ การคิดอยากจะตัดสินใจบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆนะคะ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ หรือคุณมีความคิดอยากจะเปิดธุรกิจทำกิจการขยับขยายกิจการโอกาสมาทั้งนั้นเลยค่ะนะคะ งานใหม่ก็เป็นโอกาสของคุณที่ดีมากๆอยู่แล้ว เป็นโชคนะคะ หรือช่วงนี้คุณขยันติดต่อเจรจานะคะ ธุรกิจกิจการการค้าอย่างเงี้ยคุณก็จะมีโชคกับคู่ค้าคู่ธุรกิจนะคะ ส่วนการติดต่อใดๆก็จะเป็นลู่ทางของคุณนะคะ หมายถึงลู่ทางของคุณค่ะ ลู่ทางแห่งความสำเร็จลู่ทางโชคได้นะคะ ตรงนี้การติดต่อมันขยันมันติดต่อมันสื่อสาร ทางชาวราศีกุม ใครที่มีปัญหากับคนใกล้ตัวนะคะ ก็ต้องเร่งปรับความเข้าใจกัน นะคะ ส่วนบางท่านจะต้องการมีลูกน้องบริวารใหม่เข้ามาเพิ่มอย่างเงี้ยก็จะเป็นจังหวะด้วยที่คุณอาจจะมีลูกน้องบริวารใหม่ หรือคุณกำลังคิดไปถึงเรื่องของลูกน้องบริวารใหม่ได้ และบางท่านก็จะมีโชคกับเด็กด้วยนะคะ ตรงนี้เกิดขึ้นได้ มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นได้ แล้วก็การเข้าสังคมคือเรื่องดีของชาวราศีกุมนะคะ ดาวจันทร์เล็งดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์มาจากภพ ปัตตนินะคะ คู่รักครอบครัวจะทำอะไรร่วมกัน บุกเบิกอะไรร่วมกัน ก็ย่อมส่งผลดีกับท่านมากๆ บางท่านจะมีโชคกับคู่นะคะ ตรงนี้ ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักจริตอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิดนึกถึง คิดมากคิดเยอะจะเกิดขึ้นได้ แต่ส่วนบางท่านนับจากนี้ไปจะเป็นจุดเปลี่ยน นะคะ ระวังความลับที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นต่อกัน เพราะว่าจุดวันปุรณมีคือ 14 มกราแล้วช่วงจังหวะตอนเย็น 14 มกราดาวที่จะย้ายละนะคะ ดาวคู่จะย้าย ระวังความใครที่มีความลับปกปิดต่อกัน ก็ต้องควรระวังมากๆนะคะ หรือจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มมีความลับปกปิดต่อกันได้นะคะ ส่วนชาวโสดค่ะ ชาวโสดจะเกิดโอกาสความสัมพันธ์ความรักครั้งใหม่ทางเลือกใหม่ๆ นะคะ นี่คือชาวโสด ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าภาพรวมของชาวราศีกุมจะเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเรามาเจาะลึกในเรื่องของอะไรเอ่ยเรื่องของ การเงินโชคลาภและก็เรื่องของความรัก3เรื่องนะคะมาดูกันนะ กุมค่ะ ความคิดมากความคิดเยอะ หรือความคิดของคุณมันหมายถึงความคิดจุดประกายของคุณได้ที่ช่วงนี้คุณอาจจะกำลังมีความคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆได้หรือช่วงนี้คุณจะคิดมากคิดเยอะกับคนใกล้ตัวได้ไหมได้ของชาวราศีกุม นะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเราชอบอยู่คนเดียวหรือเราไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายก้าวก่ายแบบนั้นก็ได้ด้วย นะคะส่วนในเรื่องของโอ้โหชาวกุม ในเรื่องของการเงินนะคะในเรื่องของการเงินการทองก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายการเดินทางชีพจรลงเท้านะคะ หรือการเงินของคุณเป็นค่าใช้จ่ายในการเริ่มต้นการบุกเบิกการลงทุนธุรกิจอันนั้นไม่เป็นไรอันนั้นได้ผลพลอยได้กลับมาอยู่แล้วคุณอาจจะมีเกณฑ์การลงทุนร่วมกันลงทุนกับใครหรือคุณต้องลงทุนคนเดียวได้ทั้งนั้นนะคะแล้วการเงินก็อาจจะไปกับบริวารด้วยเช่นกัน นะคะส่วนบางท่านช่วงนี้จะมีเกณฑ์การไกลบ้านก็มีเดินทางนะคะเดินทางก็มีค่ะ นะคะเดินทางไกลบ้านได้ หรืออารมณ์ประมาณว่า คิดถึงใครบางคนในเครือญาติก็ได้นะคะส่วนบางเคสนะคะส่วนบางเคสจะมองในมุมมองว่าหน้าที่การงานการติดต่อการเจรจาการงานการเปิดร้านค้าร้านขายการเข้าสังคมจะนำพาโอกาสดีๆมาสู่คุณนำพาโอกาสการเงินมาสู่คุณ นะคะการเข้าสังคมก็หมายถึงการขยัน การติดต่ออย่างเงี้ยจะเป็นโอกาสนะคะจะเป็นโอกาส ส่วนในเรื่องของ ชาวกุมค่ะช่วงนี้อาจจะมีโอกาสในเรื่องของอะไรเอ่ย อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการ ทำบ้านหรือการไกลบ้านด้วย นะคะการทำบ้านได้การปรับปรุงบ้านได้นะคะแต่บางท่านก็ได้ไกลบ้านเช่นกัน นะคะส่วน จะมองในมุมมองว่าความรัก นะคะความรัก คู่รักครอบครัวอาจจะมีโชคกับคู่ หรือกำลังจะได้ทำคิดตัดสินใจ กำลังอยากจะทำอะไรใหม่ๆร่วมกัน หรือได้เดินทางไกลร่วมกัน หรืออยากซื้อรถใหม่มีโอกาส <coughs> หน้าของชาวราศีกุม ขออภัยนะคะไอนิดนึง <coughs> ส่วน คนที่มีปัญหาความรักนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาความรักระวังเรื่องราวของความลับ นะคะความลับที่ปกปิดปิดบังต่อกัน นะคะต้องควรระวังมากๆหรือใครที่ห่างเหิน ช่วงนี้จริตอารมณ์ตัวตนของคุณไปคิดมากมากๆมีความรู้สึกอ่อนไหวมีความรู้สึกหวั่นไหวมีความรู้สึกโหวงโหวงเหวงเหวงใครที่ห่างมาแล้วนะคะคุณจะรู้สึกได้ถึงการโหวงเหวง คุณจะรู้สึกได้ถึงการแบบว่า ฉันอยากจะปลดปล่อยฉันอยากจะปล่อยวางความทุกข์ในใจได้ทั้งนั้นนะคะของชาวราศีกุมส่วนชาวโสดค่ะชาวโสดจะมีโอกาสพบรักนะคะรักใหม่ได้ นะคะบางท่าน ชอบเด็กหรือบางท่านมีเด็กมาชอบนะคะหรือหมายถึงการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ยังไม่ค่อยชัดเจนได้แต่มันมีโอกาสเกิดขึ้นแล้วนะคะของชาวราศีกุม ทีนี้เรามาเจาะลึกกันนะคะในเรื่องของอะไร เรื่องของการเงินเรื่องของโชคลาภนะคะแล้วก็เรื่องของความรักนะคะเรามาเจาะลึกกันการเงินอาจจะมีค่าใช้จ่ายหมดไปกับคนใกล้ตัวหมดไปกับการเดินทางได้นะคะหมดไปกับการทำบ้านได้นะคะหมดไปกับบริวารได้ด้วยนะนั่นคือมองในมุมกลับและการได้อะไรใหม่ๆนะคะการได้อะไรใหม่ๆได้รถใหม่อะไรอย่างนั้นนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินการทองของชาวกุมค่ะ เป็นยังไงบ้าง ปูรณมีเพนนะคะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยจะเกิดขึ้นกับคุณช่วงนี้หรือภายใน7วันหรือ7วันบวกได้7ถึง14วันก็ยังได้7วัน10วัน14วันได้หมดนะคะเหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นช่วงนี้ด้วยล่ะนะคะอ่ะมาดูกันนะชาวราศีกุมค่ะ จะเป็นไงบ้างนะคะการเงินค่ะ ขออภัยนะคะที่ตะกี้ไอมากเลย อากาศเปลี่ยนแปลงหลายๆท่านก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ การเงินจะมีโอกาสบางท่านได้เงินอะไรบางสิ่งบางอย่างเงินเก่าๆได้แต่บางท่านจะมีค่าใช้จ่ายการเงินไปกับคนใกล้ตัวไปกับบริวาร นะคะในเรื่องของการเงินการทองกับบริวารได้กับคนใกล้ตัวได้นะคะหรือโอกาสการเงินของคุณหมายถึงอะไรคุณมีโอกาสได้เริ่มต้นบุกเบิกงานใหม่ๆก็จะนำพาโอกาสชีวิตของคุณค่ะนะคะในเรื่องของการเงินความสำเร็จในเรื่องของการหาเงินความสำเร็จในเรื่องของการแสวงหาเงินใครที่ต้องทำงานหาเงินต่างถิ่นแดนไกลก็จะมีโอกาส เงินออนไลน์ได้การค้าต่างประเทศได้นะคะช่วงนี้จะมีลูกค้าเก่าๆทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่เข้ามาได้ค่ะนะคะของชาวราศีกุม ส่วนใครจะบุกเบิกหมายถึงเอาความคิดเก่าๆหรือบุกเบิกงานเก่าๆ พัฒนางานที่ทำอยู่ก็ยังได้ นะคะของชาวราศีกุมก็จะนำพาการเงินมาให้นะคะส่วนการเงินการทองของชาวกุมเนี่ย ช่วงนี้คุณยังมีโชคช่องทางเงินเข้ามาหมุนเวียนอยู่นะเหนื่อยหนักเอาเบาสู้ขนาดไหนต่อให้มีค่าใช้จ่าย คุณยังมีโชคการเงินเข้ามาหมุนเวียนส่วนท่านใดที่อยากจะตัดสินใจตัวเองอยากจะตัดสินใจยื่นเรื่องยื่นเอกสารต่างๆนานาในเรื่องของการจัดการในเรื่องของธุรกรรมการเงินก็จะมีโอกาสนะคะก็จะมีโอกาสด้วย ชาวกุมเนี่ย เรามองว่าคุณกำลังจะมีโชคอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือมีการสนับสนุนอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือมีอะไรที่มันส่งเสริมบางสิ่งบางอย่างมีโอกาสในเรื่องของการเงินนะคะตรงนี้หรือคุณกำลังจะคิดก็ได้ค่ะคิดอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณใช้ความสามารถส่วนตัวพรสวรรค์ส่วนตัวหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณทำสื่อทำเบื้องหลังนะคะใครที่ทำสื่อทำเบื้องหลังเนี่ยช่วงนี้เหมาะแก่การต้องเร่งเหมาะแก่การต้องเริ่มต้นนะคะตรงนี้นะเป็นการเหมาะนะคะก็จะนำพาโอกาสการเงินมาให้ นะคะการเงินของคุณเรามองว่ามันมีแนวโน้มไปทิศทางที่ดีบางท่านได้เงินเก่าๆบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะหรือบางท่านได้เงินเก่าๆในเชิงลักษณะที่คุณแบบว่าต้องเร่งทำงานส่งมอบงานอะไรอย่างนั้นน่ะให้กับลูกค้าอย่างเงี้ยเพื่อรอเงินอย่างนี้ก็โอกาสมามองในมุมเสียก็จะมีค่าใช้จ่ายการเงินที่แบกรับภาระหน้าที่รับผิดชอบเช่นกันนะคะนั่นคือมองในมุมเสียแต่มุมดีของคุณค่ะคือการติดต่อบางท่านได้ผู้ใหญ่ ส่งเสริมนะ บางท่านได้เงินอุปถัมภ์บางท่านได้เงิน support แบบลับๆก็มีนะคะแล้วก็บางท่านจะมีโชคได้รับจับเงินก้อนเช่นกันนะคะบางท่านนะคะบางท่านมีโอกาสได้รับจับเงินก้อน นะคะและบางท่านก็จะมีค่าใช้จ่ายเงินก้อนเช่นกัน นะคะใครทำอาชีพออนไลน์เด่นใครทำอาชีพการค้างานที่ไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกลอย่างนี้ก็ได้นะคะตรงนี้ก็โดดเด่นเช่นกัน จะมองว่างานทางไกลงานต่างประเทศหรือบางท่านอาจจะต้องตัดสินใจตัวเองเดินทางไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลอย่างเงี้ยก็นำพาโอกาสมาให้กับคุณในเรื่องของธุรกรรมการเงินนะคะ หรืออารมณ์แบบไหนอารมณ์ประมาณว่า ฉันอยากจะทำบุกเบิกธุรกิจอย่างหนึ่งที่ไปเกี่ยวข้องกับนำเข้าสินค้ามาขายอย่างเงี้ยมาทำการตลาดออนไลน์อย่างเงี้ยโอกาสก็มาในเรื่องของการเงินของชาวกุมนะคะเลยมองว่าชาวกุมตอนนี้มีทั้งได้และมีทั้งเสีย นะคะมีทั้งได้และก็มีทั้งเสียเงินด้วย มาดูในเรื่องของโชคกันค่ะ นะคะ เพราะดาวจันทร์ไปเล็งลาภะ แล้วก็มีดาวอาทิตย์มารองรับอยู่แล้วด้วยนะคะ แน่นอนคุณต้องอันดับแรกแหละการติดต่ออะไรอ่ะมันน่าจะนำพาโอกาสที่ดีมาสู่คุณนะ โชคการเงินค่ะการติดต่อธุรกิจกิจการการค้าการตกลงพูดคุยการตกลงอะไรใดๆก็ได้ที่คุณทำการค้าของคุณตอนนี้นะคะมันจะนำพาโอกาสการเงินมาให้งานที่ไปเกี่ยวข้องกับออนไลน์งานที่ไปเกี่ยวข้องกับการรับจ็อบพิเศษของตัวเอง งานทำคนเดียวหรืองานที่แบบว่ารับงานฟรีแลนซ์นะคะ โอกาสมาทั้งนั้นแล้วถ้าใครจะเริ่มต้นบุกเบิก นะคะมีงานคู่ขนานของตัวเองอย่างเงี้ย งานพิเศษงานเสริมก็จะเป็นโชคในชีวิตด้วย นะคะส่วนบางท่านจะมีโชคทางไกล หรือการเดินทางไกลหรือต้องติดต่อธุรกิจเกี่ยวข้องกับทางไกล แม้แต่กระทั่ง <coughs> การลงทุน แต่การลงทุนเสี่ยงๆอย่าประมาท <coughs> นะคะ หรืออารมณ์ประมาณว่าคุณลงทุนมาระยะยาวแล้วก็ได้ ตอนนี้ คุณอาจจะได้ผลพลอยได้หรือหมายถึงผลกำไรตอบรับกลับมาได้นะคะเป็นเงินเก่าๆของคุณเองได้นะคะตรงนี้ แล้วก็บางท่านช่วงนี้จะมีโชคอะไรผู้ใหญ่ เพศตรงข้าม ผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ให้การสนับสนุนในเรื่องของงานความก้าวหน้าในเรื่องของงานการได้เปลี่ยนงานการได้ย้ายงานการได้ออกงานก็ต้องได้งานใหม่เช่นกันนะคะ โชคบ้าน โชคบ้านได้ นะคะไกลบ้านได้ ย้ายที่อยู่ได้ นะคะแล้วก็โชคออนไลน์ได้ ตรงนี้โชคการทำบ้านใหม่ได้ นะคะบางท่านไกลบ้าน นะคะบางท่านต้องมีเหตุเดินทางไกลหรือพยายามที่จะต้องเดินทางไกลไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลก็มีโอกาสทางนั้นไกลที่อยู่ปัจจุบันนะคะจะได้เข้าใจว่าไกลบ้าน นะคะหรือใครรอเงินทางไกลอะไรบางสิ่งบางอย่างก็จะมีโอกาสเงินทางไกลในที่นี้หมายถึงอะไรเงินออนไลน์ แล้วก็ ที่สำคัญ การเปลี่ยนแปลงงาน จุดเกิดเหตุการเปลี่ยนแปลงงานเกิดขึ้นการได้เริ่มงานใหม่การได้บุกเบิกงานใหม่ๆการได้ไปอยู่ในเรื่องของผู้ร่วมงานใหม่ทีมงานใหม่สังคมใหม่ๆก็จะนำพาโอกาสชีวิตของคุณค่ะคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณมีแรงจูงใจมีแรงกระตุ้นว่าเอ้ยคุณได้บุกเบิกตรงนี้ คุณได้ทำงานใหม่ตรงนี้มันทำให้คุณได้รู้สึกว่าเอ้ยคุณอยากจะทำ นะคะอยากจะลองอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นโชคชีวิตของคุณทั้งนั้น ถ้าใครคิดอยากจะลงทุนเอาเงินไปลงทุนเสี่ยงๆช่วงนี้ ก็ รอบคอบอย่าประมาทแค่นั้นเองนะคะทั้งรอบคอบและทั้งอย่าประมาทด้วย มาดูในเรื่องของความรักคู่รักครอบครัวทุกสถานะเลยค่ะเพราะดาวอาทิตย์มาจากปัตตานี มาดูกันนะคู่รักครอบครัวค่ะเป็นยังไงบ้างชาว ราศีกุม โอ้โหงานทางเลือกใหม่ๆโอกาสใหม่ๆอ่ะตัวเอง มันเป็นงานคู่ขนานที่ทำร่วมกันได้ <coughs> ต่างคนต่างมีอาชีพประจำอย่างเงี้ย มันเป็นงานพิเศษได้อะค่ะ งานคู่ขนานช่องทางการเงินคู่ขนานบางท่านก็จะมีโชคกับคู่ นะคะตรงนี้ด้วยได้ด้วย ก่อนหน้านี้ ไม่เข้าใจกันความคิดเห็นไม่ลงรอยกันก็ไม่เป็นไรก็ ในความเป็นคู่ครองอยู่แล้วอะก็ต้องมาปรับความเข้าใจกันมีโอกาสได้เดินทางร่วมกันนะคะกระชับมิตรร่วมกันได้ไหมได้นะคะ หรืออารมณ์ประมาณว่าแบบไหนอารมณ์ประมาณว่า บางเคสคุณจะทำอะไรล่ะ คุณก็ต้องได้คู่ส่งเสริมอ่ะต้องส่งเสริมกันและกันจะบุกเบิกอะไรใหม่ๆอ่ะนะคะค่าใช้จ่ายอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้านภายในครอบครัว บริวารคนใกล้ตัว นะคะค่าใช้จ่ายนะคะไปเกี่ยวข้องกับบริวารคนใกล้ตัวทั้งนั้นนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายจะไปกับอะไรอีกการเดินทางก็มีซื้อของใหม่เข้าบ้านก็มี นะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้ ใครรอความสำเร็จในเรื่องของข้อตกลงนะ ใครทำงานที่ต้องไปตกลงอะไรอยู่ตอนนี้หรือกำลังจะไปตกลงอะไรอยู่บางสิ่งบางอย่างเนี่ย นะคะคุณจะกำลังมีโอกาสมีความสำเร็จในเรื่องของข้อตกลงบางท่านมีอาชีพเพิ่มนะ อาชีพเสริมขึ้นมาเลยค่ะงานอยู่เบื้องหลังอะไรใดๆก็ได้งานทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่คุณสามารถทำได้มาจากความสามารถของตัวเองมาจากความรู้ของตัวเองอย่างเงี้ย นะคะแล้วก็บางท่านมีโอกาสในเรื่องของอะไรการเปิดธุรกิจกิจการร้านค้า เงินมาทั้งนั้นนะคะนับจากนี้ไปนะ คะจะมองว่าเป็นเงินจะมองว่าเป็นความสำเร็จ นะรู้สึกว่าชาวราศีกุมมีคอมเมนต์ว่าอุ้ยทำไมมันเหนื่อยทำไมมีแต่รายจ่าย มีค่ะ นะคะมีอยู่แล้วนะคะรายจ่ายกับใครล่ะบุตรบริวารรายจ่ายกับบ้านอ่ะมีอยู่แล้วค่ะนะคะตรงนี้คนในครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะ และบางท่านก็มีโอกาสมากๆนะคะคู่รักครอบครัวอาจจะมีในเรื่องของอะไรเอ่ยการได้ทรัพย์อะนะการได้ทรัพย์ได้ค่ะทรัพย์อะไรใดๆก็ได้ นะคะบ้านอย่างนี้ หรือต้องการทำบ้าน ปรับปรุงบ้านใหม่เงินก็จะไปกับตรงนั้นแม้แต่กระทั่งว่าตัดสินใจอยากจะขยับขยายที่ทำกินใหม่ๆอ่ะ หมายถึงขยายได้หรือได้ที่ทำกินได้นะคะ จุดเปลี่ยนแปลงชะตามาน่ะชาวกุม มาดูสำหรับคนที่มีปัญหาความรักบอกคร่าวๆนะ ใครที่มีปัญหาความรักต้องเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมระวังนะ ต้องคุยกันดีๆปรับความเข้าใจให้เข้าอกเข้าใจกันให้ได้นะคะ เพราะว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน ขออภัยมากๆเลยนะคะคลิปนี้ไอมากด้วย ตะกี้แอบพักดื่มน้ำ ระวังการปกปิดปิดบังซ่อนเร้นกำลังจะเกิดขึ้นใครเกิดมาแล้วใครเกิดเรื่องมาแล้ว คุณอาจจะคิดมากคิดเยอะมากๆเลยอาจจะมีถ้าเป็นฝ่ายคุณระวังแฟนหึงหวง แค่นั้นเองนะคะ แต่เรามองว่าช่วงนี้กลับมาเป็นการกลับมาในความรู้สึกของความคิดมากคิดเยอะซะมากกว่านะคะว่าเขามีอะไรปกปิดปิดบังซ่อนเร้นกับเราซะมากกว่า นะคะ ส่วนใครที่แบบว่า ใครที่ แค่งอนกันแค่คุยกันแค่แบบห่างเหินกันอะให้เร่งกลับมาปรับความเข้าใจกันอย่างเงียบ นะคะแต่ถ้าใครยังไม่ได้เจออะไรปัญหา ระวังปัญหาการปกปิดการปิดบังการซ่อนเร้นต่างๆนานาด้วยนะคะ แล้วให้ระมัดระวังในเรื่องของความลับจะไม่มีในโลกด้วยเท่าที่เห็นในดวง นะคะส่วนใครที่เป็นคู่ต่อกันจะได้ปรับความเข้าใจกันได้ เพราะฉะนั้น ถ้าบอกว่าปรับความเข้าใจกันได้แต่ถ้าต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่าง อึดอัด แล้วก็ไม่ยอมมาเปิดเผยความในใจต่อกันมันก็ไม่มีอะไรดีนะก็ต้องเร่งเปิดเผยความในใจต่อกันนะคะในช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะเหมาะที่เปิดเผยความในใจ ส่วนใครที่ ไกลกว่านั้นหรือเรื่องบานปลายไปกว่านั้นระวังจุดเปลี่ยนค่ะเพราะว่าจะมองว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความลับปกปิดต่อกัน นะมีความลับปกปิดต่อกัน ก็ต้องระวังด้วย นะคะต้องระวังด้วยแล้วก็บางท่านน่ะที่มีปัญหาต่อกันไม่ใช่เพราะบุคคลสองคนบางท่านมีเรื่องของคนอื่นเข้ามาเกี่ยวพันวงศาคณาญาติเข้ามาเกี่ยวพันได้เช่นกันนะคะ ใครที่มีความลับปกปิดต่อกันระวังมีคนอื่นเข้ามาแทรกแซง นะคะระวังมีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงอย่าลืมว่าจุดปูรณมีพอตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่14นะคะดาวอาทิตย์จะย้ายนะคะไปสถิตภพวินาศจุดเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้การปกปิดปิดบังซ่อนเร้นเกิดขึ้นได้นะคะก็ระวังให้ดีๆด้วยนะคะแล้วก็ อย่าลืมว่าช่วงนี้ ศุกร์กับเสาร์ร่วมกันอีกต่างหากนะคะมันเป็นคู่เส้นศัตรูอยู่แล้วในเรื่องของความรักความทุกข์นะคะระวังอะไรที่ปกปิดปิดบังอะ ระวังล่ะนะคะตรงนี้เขาฟ้องขึ้นมาให้เห็น อะไรก็แล้วแต่ที่เขาบอกว่าเราระวังก็ต้องระวัง อะไรที่เขาฟ้องมาว่าให้เราต้องเร่งเคลียร์ใจเปิดเผยความในใจคุยกันก็ต้องเร่งคุยกัน นะคะ อย่าเพิ่งรำคาญกันนะเสียงไออ่ะ มันสุดวิสัยจริงๆมาดูกันค่ะชาวโสด เต็มตัวเต็มใจค่ะ จุดเริ่มต้น โอกาสความรัก มันเหมือนกับว่าตอนนี้วินาทีนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นละ ปรากฏการณ์เริ่มต้นละชีวิตใหม่ความรักครั้งใหม่ นะคะกำลังจะเข้ามาในชีวิตนะ ของชาวกุมนะคะ บางท่านได้พบรักจากการเดินทางบางท่านที่เพิ่งโสดมาก็หมายถึงอะไรคุณอาจจะไม่ได้เริ่มต้นความรักใหม่แต่คุณกำลังจะเป็นเรื่องของการสิ้นสุด และคนที่ไม่ใช่ก็ต้องออกจากชีวิตไปเป็นการสิ้นสุดของประสบการณ์ใหม่ๆชีวิตใหม่การเรียนรู้ ใหม่ๆต่างๆนะคะคนที่เพิ่งจบกับความรักมาก็จะเป็นในรูปแบบแบบนี้เพราะจะมองว่าคนที่เพิ่งจบกับความรักมาโอ้โหไม่ใช่โอ้โหอยู่ดีๆอุ้ยได้รักใหม่ไม่ใช่ นะคะใครที่เพิ่งความรักเพิ่งพังมาก็หมายถึงชีวิตของคุณค่ะกลับมาเหมือนคนเริ่มต้นชีวิตใหม่ นับจากนี้ไปเช่นกัน นะคะแล้วก็หลายๆท่านกำลังจะมีโชคชีวิตด้วย แล้วในหลายๆท่านก็ไม่แน่ก็อาจจะกำลังได้คู่ใหม่ ได้ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ นะคะและบางท่านก็อาจจะได้พบอะไร ได้พบคนที่ใช่ รักที่คุกรักที่ส่งเสริมดีกว่าบางท่านมีเด็กมาชอบบางท่านไปชอบเด็ก นะคะบางท่านได้พบรักจากการเดินทางรักทางไกล ก็มีโอกาสมันเป็นจุดเริ่มต้นอะของความรู้สึกในใจว่ามีคนเข้ามาชอบหรือมีคนหรือเราไปชอบใครมันเป็นการรู้สึกที่จะแสดงเปิดเผยนะคะหรือคุณไปชอบใครคุณต้องเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยหรือใครเขาชอบคุณเขาต้องเปิดเผยมันเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นเองนะคะตรงนี้แต่จุดเริ่มต้นอย่าลืมนะคะในหลายท่านจะมีโอกาสในความสุขในเรื่องของความรัก นะคะส่วนบางท่านจริตอารมณ์คิดมากคิดเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะคุณเพิ่งจบความสัมพันธ์มา เป็นเรื่องราวของการรำลึกถึงไปนึกถึงและบางท่านไปนึกถึงวันเวลาเก่าๆกับใครบางคนด้วย นะคะเพื่ออะไร เพื่อปลดปล่อยแล้วก็เพื่อปล่อยวางเพื่อกลับมาฮิวตัวเอง นะคะตรงนี้นะ บางท่านได้ต่างเชื้อชาติต่างศาสนานะคะได้คนมีตำหนิอีกต่างหาก โอเคค่ะรักทางไกลรักออนไลน์หรือความรักที่ดีความรักที่มาในเวลาที่เหมาะสม มาในเวลาที่ดีจะเข้ามานะคะชาวโสดขอพรความรักได้ ขอความหวังได้ ขอความรักได้ขอความสุขได้ขอความสมหวังสมปรารถนาในเรื่องของความรัก นะคะขอความสุขความสมหวังสมปรารถนาในเรื่องของความมั่นคงชีวิตสองเรื่องถ้าคุณจะขอ นะคะตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าไพ่สรุปนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่ออะไรถึงท่านบ้าง ขอใช้ไพ่ สำหรับนี้ สื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะสื่ออะไรออกมาบ้าง ขอพรค่ะช่วงจังหวะนี้หรือบางท่านชาวโสดเป็นช่วงของการฮีลใจนะ มาเต็มๆแล้วค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่รู้คือใครแต่เป็นผู้หญิง นะคะตรงนี้คุณจะมีโอกาสที่ดีมากๆหรือช่วงนี้เป็นจังหวะมากๆเลยค่ะที่คุณจะต้องกลับมาทบทวนหรือใครที่รู้สึกว่าตัวเองอยากจะนั่งสมาธิอยากจะวิปัสสนาหรืออยากจะสวดมนต์ภาวนาขอพร ทำได้ คุณจะพบแสงสว่างในตัวเอง บางท่านเพราะบางท่านเจอความทุกข์มานะคุณเจอกำลังจะมีโอกาสหรือบางท่านไม่ได้เกิดความทุกข์มาแต่บางท่านคุณกำลังจะจุดประกายความคิดของคุณที่คุณกำลังอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นความสำเร็จมาจากตัวตนของคุณโดยตรง นะคะรู้สึกว่าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงได้นะคะขอพรในเรื่องของความรักด้วยค่ะ และขอพรได้เลยค่ะ รู้สึกขึ้นแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยตัวเอง ขอพรในเรื่องของความสุขความสมหวังสมปรารถนาในเรื่องของความรักความรักอะไรใดๆที่ก่อนหน้านี้ที่ไม่ใช่ ก็อาจจะหมายถึงต่อไปนี้อาจจะได้พบคนที่เข้ามาเป็นเนื้อคู่ นะคะ ขอพรเรื่องของความรักนะคะ หรือใครที่เป็นคู่กันแล้วก็ให้ขอพรว่าก็อย่าให้แคล้วกันอุปสรรคปัญหาอะไรก็ให้กลับมาคุยกันดีๆหรือเขาฟ้องมาอยู่แล้วว่าช่วงนี้ใครที่เป็นคู่กันแล้วก็ต้องหันมากลับมาคุยกันดีๆนะคะนี่ก็คือไพ่สรุปของชาวกุมและที่สำคัญชาวกุมช่วงนี้จะมีโชคด้วยค่ะ นะคะจะมีโชค นะคะกำลังจะมีโชค แล้วก็เป็นช่วงของการฮีลตัวเองเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลง ใครเจอปัญหาอะไรมาก็แล้วแต่มันถึงจุดเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะเรามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีการเริ่มต้นแม้แต่กระทั่งรวมไปถึงเรื่องของงานการติดต่อเจรจาด้วยก็รวมไปถึงเรื่องของงานด้วยนะคะความสมหวังในเรื่องของงานการเงินด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงอะไรอีก รวมไปถึงโอกาสใหม่ๆนะคะรวมไปถึงโอกาสใหม่ๆและรวมไปถึงความรักทั้งนั้นเลยค่ะนะคะถ้าอยากจะทำอะไรหรอแนะนำนะไพ่ก็ฟ้องมาสวดมนต์วิปัสสนา ขอพร โดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิง นะคะตรงนี้ด้วยนะ โอเคก็น่าจะประมาณนี้ค่ะนี่คือเรื่องราวของชาวกุมภ์ นะคะในช่วงของวันปูรณมีหรือเขาเรียกว่าจุดฟูมูลนะคะตรงนี้จะขอพรอะไรก็ขอได้แต่เหตุการณ์ตรงนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณก่อนได้หรือนับจากนี้7วันบวก10วัน14วันได้นะคะเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นสไตล์แบบนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆใครที่เป็นชาวราศีกุมภ์ พิมพ์28ค่ะ 28เนี่ยเป็นเลขดีนะคะ เป็นเลขเครดิตนะคะเป็นเลขทำเงินนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความสมหวังสมปรารถนานะคะจะทำอะไรใหม่ๆโอกาสก็มาแล้วจุดเปลี่ยนแปลงมาแล้วความรักใครที่มีปัญหา จะเคลียร์ใจกันก็ต้องเร่งเปิดใจเคลียร์นะคะต้องเร่งค่ะไม่งั้นระวังความลับด้วยเช่นกันนะคะใครที่มีปัญหาก็น่าจะประมาณนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสำเร็จมากๆนะคะสวัสดีค่ะ